เรียนคณะกรรมการประกวดรางวัลทรงคุณค่าสพฐ Obec Award กับผมนายทรงพลอารมณ์เย็น ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านวังพา ตัวแทนระดับภาคใต้ ขอรับการประเมิน ผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยม ประเภทประถมศึกษาขนาดใหญ่ ด้านนวัตกรรม และเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน
นายทรงพลอารมณ์เย็น ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านวังพา สอนวิธีขุดทองบนแผ่นดิน แก่ผู้เรียนเดินตามรอยเท้าพ่อหลวง โรงเรียนเป็นหน่วยการศึกษาที่สำคัญในการบ่มเพาะ ด้วยการพัฒนาคุณภาพการศึกษาผู้เรียน จึงระดมแนวคิดร่วมกับครู ชุมชน คณะกรรมการสถานศึกษา ภาคีเครือข่าย การบริหารการจัดการศึกษาภายใต้กรอบปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
ในสถานการณ์ปัจจุบันที่มีการเปลี่ยนแปลงโรงเรียนบ้านวังพา ก็ได้รับความร่วมมือในส่วนของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา และก็ภาคีเครือข่ายในการร่วมกันจัดการศึกษาทำให้เกิดนวัตกรรมในส่วนของที่การศึกษา ที่ทำให้เกิดการมีส่วนร่วมของชุมชน และผลึกกำลังให้เกิดพลังของแผ่นดินก็คือพลเมืองของแผ่นดินที่จะเกิดขึ้น ก็โดยใช้การบริหารจัดการ GoLand Model
GoLand Model ประกอบด้วย G Good Governance หลักธรรมาภิบาล O Organization Transformation การปรับเปลี่ยนองค์กร LO Learning Organization องค์กรแห่งการเรียนรู้ D Direction การกำกับติดตาม L Love School รักโรงเรียนเข้าใจ A Attitude มีเจตคติที่ดีต่อกัน เข้าถึง N Notice เอาใจใส่งานทุกขั้นตอน พัฒนา D Durability ความคงทน
จุดประสงค์ของการวิจัยนวัตกรรม 1. เพื่อพัฒนาการบริหารงานของโรงเรียนบ้านวังพา 2. เพื่อศึกษาการบริหารงานของโรงเรียนบ้านวังพา เกี่ยวกับคุณภาพนักเรียน และความพึงพอใจของครู ผู้ปกครองนักเรียน และกรรมการสถานศึกษา กลุ่มตัวอย่างประกอบด้วย กลุ่มตัวอย่างข้าราชการครูจำนวน 11 คน กลุ่มตัวอย่างผู้ปกครองจำนวน 144 คน และกลุ่มตัวอย่างคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานจำนวน 9 คน เครื่องมือในการวิจัย เครื่องมือที่ใช้ในการวิจัย เป็นแบบสอบถามการศึกษาการบริหารงาน โรงเรียนเล็กในโรงเรียนใหญ่ เสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรมดีเด่น พัฒนาทักษะชีวิตเน้นความพอเพียง โมเดลแผ่นดินทอง โกแลนโมเดล โดยใช้กลยุทธ์บ้าน วัด โรงเรียน และชุมชนสู่การศึกษา ทัศน์คุณภาพที่ยั่งยืนของโรงเรียนบ้านวังพา แบ่งเป็น 3 ตอนคือ ตอนที่ 1 เป็นแบบสอบถามเกี่ยวกับสถานภาพของผู้ตอบแบบสอบถาม ตอนที่ 2 เป็นแบบสอบถามเกี่ยวกับระดับการปฏิบัติงาน การบริหารงาน ตอนที่ 3 เป็นแบบสอบถามปลายเปิดเกี่ยวกับข้อเสนอแนะในการปรับปรุงการปฏิบัติงาน
ทักษะชีวิตกับเทคโนโลยีแก่ผู้เรียนผ่านกิจกรรม 9 ฐานการเรียนรู้ 1. บ้านทักษะชีวิตตลาดนัด 2. ฐานปลูกองุ่น 3. ฐานปลูกไม้ผล 4. ฐานปลูกผักสวนครัว 5. ฐานเลี้ยงปลาดุก 6. ฐานเลี้ยงไก่ 7. ฐานมโนรา 8. ฐานอาหารและขนมชุมชน ขนมกล้วยฉาบ 9. ฐานผ้ามัดย้อมและน้ำยาอเนกประสงค์ งานประดิษฐ์ของชำร่วย
ผลที่เกิดจากการพัฒนานวัตกรรมและการนำนวัตกรรมไปใช้ หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป็นปรัชญาชี้แนวทางการดำรงอยู่และปฏิบัติตนของประชาชนในทุกระดับตั้งแต่ระดับครอบครัว ระดับชุมชน จนถึงระดับรัฐ ทั้งในการพัฒนาและบริหารประเทศให้ดำเนินไปในทางสายกลาง โรงเรียนบ้านวังพาจัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับประถมวัยถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ดำเนินงานตามนโยบายการขับเคลื่อนปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่สถานศึกษา โดยคำนึงถึงภาพความสำเร็จในมิติ 4 ด้าน คือ มิติที่ 1 โรงเรียนสวย มิติที่ 2 นักเรียนดี มิติที่ 3 นักเรียนเรียนรู้อย่างมีความสุข และมิติที่ 4 ชุมชนมีส่วนร่วม และการเสริมสร้างพัฒนาทักษะชีวิตของผู้เรียน สรุปภาพความสำเร็จต่อเนื่องการใช้และพัฒนานวัตกรรม บุคลากรทุกคนมีความพึงพอใจ และขวัญกำลังใจต่อการปฏิบัติงานที่ได้รับมอบหมาย ส่งผลให้ทุกคนทุ่มเท เสียสละ ปฏิบัติงานอย่างเต็มที่ ได้รับเกียรติบัตรและรางวัลต่างๆ
ของรวมพลังเครือข่ายของโรงเรียนบ้านวังพาสอนวิธีขุดทองบนแผ่นดินแก่ผู้เรียนเดินตามรอยเท้าพ่อหลวงด้วยกระบวนการโมเดลแผ่นดินทอง Goland Model ชาวโรงเรียนบ้านวังพาตอบโจทย์สังคมนะครับ
ผ้ามัดย้อม colorful สีสันหลากหลายสไตล์วังพา เย้ มาที่นี่โรงเรียนบ้านวังพา ต้องทานกล้วยฉาบรสเด็ดอร่อยเบรกแตก เย้